สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วยามมื้อเช้าเนาะ มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ ใส่สีแดงจักหน่อย <laughs> อ่ะ ก็มีก่อน เอ้ยนิทาน เอ้ยชาดก มาสู่พี่น้องฟังให้จบเรื่องจบนิทานพู้นละเอ่อฟังกันไปเรื่อยๆเนาะมื้อนี้ก็ ฟังตอน เอ่อพระเวทเพิ่น เอ่อได้ทำบุญทำทานไทบ้านไทเมืองเพิ่นบ่พออกบ่พอใจอ้าฟัง เอ่อก่อน ไทบ้านไทเมืองว่าจังไดบัดนี้ แล้วมาบัดนี้คุณแม่เอ๋ยกล่าวถึงพระเวทท่านโพธิราชจอมศรี ก็ยินดียอมรับบ่หวั่นไหวกะใจเปว ด้วยว่าตกลงแล้วได้ทำทานบริจาคหากมันผิดจังสิสิทนสู้แต่ผู้เดียวเพิ่นว่าโน เออ ใจเสื่อนสุดบ่คดเลี้ยวบ่ทรงโกรธบวงประชังบุญพลากะคงมีตอบสนองวันนา นี่ละนะควรว่าทำดีไว้ ตั้งพันทิ้งดาวห้อยเถือทำสัวเพียงหนึ่งครั้งกะความกังไฟดี เราทำทันจังสีบ่เห็นสัวอันใดนางสังสิหาว่าเราผิดสัวสำคัญยามนาง วาสนากูเอ้ย วาสนาเด้อกูเอ้ยบ่เคยเห็นก็ได้จวบจังแม่นโลกลุ่มนี้คติตั้งดอกต่างกัน ละผู้จังหนึ่งขันว่านั้นก็เห็นสัวเป็นดีหลายคตินานางหักต่างกันดอกพันลอย จังว่าตัวเด้อของข่อยว่าทำดีบ่ย่อยอนลาสดอนกะบ่พร้อมสิขอสู่ต่อกรรมเพิ่นว่าโน เอ้ย แล้วทำดีเห็นดีไว้ แล้วทำดีเห็นน้อยไว้บ่ว่าดีก็ตามสร้างทำสัวสุดที่ก้าวอ้างว่าดีนั่นก็สั่งเขา ก่อนที่พระเวทเจ้าสิจรจากลานี้ เลยไปหานางมาสิสิบอกลาจ่าแจ้ง ว่ามาที่เอ๋ ยพี่สิยังไปเขาภูเขาดันป่าได้น้อง พี่สิลาขันจากแก้วไก่ข้างหางสมอนขอให้แก้วกำก่อนพร้อมลาเชยบุตรธิดา คือชาลีกันหาให้อยู่บังกันเวียงกวง ปวงประชาเด้อเขาหุ่มลุ่มสังเด้อขาปลายพี่เลวโอ้ยเหตุว่าพี่นี่ได้ ขันทานสร้างดอกมิงเมือง และพระเจ้าขอเด้อทราบเรื่องก็เครื่องโกรธขันดอมเขา เมาว่าผิดของเมืองจังไรนี่ไอ้ไก่บ้าน ขอให้น้องทาลา น้องพาลางเติงเขตทิน คำแพงเอ้ยบัดเมื่อกำขาดจินสิคืนคงดอกไว้หาพี่เด้อ อยู่ดีเด้อขน้องลายอดพงาจอมขวัญ กำให้มันนางเอ้ยกะต่างกัน กะต่างทำนอไว้ สองดวงใจบุตรตาลาขันขวัญตาให้เกลือกอม เจ้าหากดีอยู่พร้อมให้สอนลาลูกเขาแน่ทอน ปูกับยาก็ขอฝากเจ้าไว้ ปูกับยาพี่ก็ขอฝากไว้ให้เพียรพำดูแล ฟังกระแสคำหวนหม่อมขนางให้จำไว้ หากว่าราชาไทยเมืองใดก็ตามสร้างมักหุบนองมาที่เรามาที่เจ้ามากล่าวขอพี่เด้อ เจ้าอย่าได้คิดทอว่าพี่ที่หึงหวงเมื่อทั้งปวงสายสัมพันธ์ขาดกัน แต่วันนี้ สัมพันธ์มีน้อไว้ ในใจแต่กำไป สัมพันธ์กายขาดแล้วให้เอาซ่อนดอกความสาง พี่ขอสั่งนาดนองให้เนานางควงนคร พี่ขอสั่งนาดนองให้เนานางปังสี สมบัติมี พอเพียงพอได้เครื่องคำหวน พี่สิจอไหลลำข้าวกำต้องจำนาง มาสีเอ้ยความจำเป็นเนาะจังได้ห่าง สิไลข้างนั่นห่างกันนั่นดอกนามาสีเอ้ย โอ้ย นว พระเวทเพิ่นก่อนสิได้ออกจากบ้านจากเมือง เพิ่นก็เป็นห่วงนำลูกกับเมียเนาะ เฮ็ดจังใดอยู่ทางนครพี่ก็สิดีกว่าไป เอ่อทนทุกข์ลำบากอยู่ในกลางดงกลางป่านำองค์พระเวทเพิ่นว่าเพิ่นก็จังได้มาขอ เอ่ออ่อนขอวอนให้นางมัทรีนี่อยู่ ใน บ้านในเมืองกับปู่กับย่าเทิงลูกก็บ่อยากให้ไปนำอ่ะอันนี้ก็ถือว่า กำลังสิเข้าป่าแล้วพี่น้อง นิทานชาดกคันอยากฟังต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่สังเวียนเด้อขอบคุณค่ะ